นะครับ คือถ้ามันมีทะเบียนเนี่ยมันเช็คยากหน่อยนะ แต่ถ้าไปติด A Audio หรือ Arm Audio เนี่ยเขาเช็คบินง่ายนะในโคราชมันหาไม่ยากนะ Arm โอ้ยปังปอนเขาชัดเจนอยู่แล้วไปกับไอฮีจัมโบ้อะ มึงปิดไงก็ไม่อยู่ไอ้ไก่ มึงมาปิดทำไม ท่านใดที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับขอเชิญเข้ามานั่งดื่มน้ำพักผ่อนตามอัธยาศัยนะฮะเรามีขนมกาแฟน้ำดื่มเอาไว้รับรองนะครับขอเชิญพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับ ขอบคุณเสี่ยจิ๋วนะฮะ
ได้ข่าวว่าที่บริเวณลานยะโม
เจ้าของตลาด CEO นะฮะที่
มีกลุ่มพันธมิตร
นำขบวนนำทีมพวกเรานะฮะให้ได้มาแสดงจุดยืน
เข้าไปก่อกวนกาดของกลุ่มคณะก้าวไกล
ในการต่อต้านรัฐบาลชุดนี้นะครับ
แต่ตอนนี้สงสัยเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะมีการคลี่คลายให้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับหน้าลานยะโมรายงานมาเมื่อไม่ถึงครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา ที่ครึ่งชั่วโมงจากคุณปูกาแฟปาปานะครับรายงานมานะครับผมก็บอกต่อไป มีกลุ่มเสื้อเหลืองนะครับเข้ามาก่อกวน พวกกลุ่มกาดของคณะก้าวไกลที่จัดไว้ 8-9 คนอยู่ที่ลานยะโมนะครับ
ปาน้อยดูรถแห่อย่าให้มันอยู่ติดกันเด้อเสียงมันจะกวนกัน
ณเวลานี้มันเป็นเรื่องตอนนี้เขาเรียกว่ากำลังก่อตัวเพราะเด็กๆตอนนี้นะเพราะมีส่วนที่ไปอยู่ที่ลานยะโม รายละเอียดเดี๋ยว ถามก่อน คันหน้าอาจารย์สงสัยเครื่องปั่นไฟ 30,000 กิโลวัตต์ เราจะ